ราชินีพลิกสวรรค์ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ความผิดของฮ่องเต้ ตอนที่เจียงหลีกลับไปนางผ่อนปรนและยอมตอบรับแผนการของลู่เจี้ยกลายเป็นลูกสาวบุญธรรมของตระกูลลู่และในที่สุดก็หลุดพ้นจากฐานะทาสกลับกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่อีกครั้ง ลู่เจี้ยแท้จริงแล้วเจ้าวางแผนอะไรอยู่กันแน่เจียงหลีที่เปลี่ยนเสื้อผ้าตัวใหม่ที่สวยงามปรากฏอยู่ตรงหน้าลู่เจี้ยซักถามเขาด้วยสายตาดุดัน ลู่เจี้ยยังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้อย่างเงียบสงบดวงตาแวววาวที่มองไม่ทะลุปรุโปร่งคู่นั้นจ้องมองนางที่ถูกสาวใช้แต่งตัวให้นางอย่างละเมียดละไมด้วยท่าทางเหมือนเคยอมยิ้มเล็กน้อยอยู่ตลอดเจ้าเชื่อเถอะว่าข้าไม่มีทางทำร้ายเจ้าแค่นี้ก็พอแล้ว นางกลับไม่ต้องการคำตอบของเขา แววตาของเจียงหลีเคร่งขรึมขึ้นมาขมวดคิ้วใบหน้าเล็กๆเต็มไปด้วยความเยือกเย็น ทั้งสองเผชิญหน้ากันสบตากันอย่างดุเดือด เป็นเวลานานมากเจียงหลีหายใจเข้าลึกๆพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่าดีข้าจะเชื่อเจ้าอีกครั้งหนึ่งแต่เจ้าจำไว้ว่าถ้าหากแผนการของเจ้าไม่ได้ดั่งใจข้าอย่ามาหาว่าข้าใจร้ายข้อตกลงของเจ้ากับข้าก่อนหน้านี้ถือเป็นโมฆะ น้ำเสียงข่มขู่ไม่ทำให้ลู่เจี้ยโกรธเลยยังคงอมยิ้มแล้วมองนาง สีหน้านี้ของเขาทำให้เจียงหลีโมโหเดินพุ่งเข้ามาอยู่ตรงหน้าลู่เจี้ยแววตาดุดันมาก นางยกมือขึ้นมาจับที่คางของเขาทำให้ผิวที่ขาวดั่งกระเบื้องของเขาแดงขึ้นมาแล้วก็ถ้าหากมาล้อเล่นกับข้าตระกูลลู่ก็จะถูกฝังไปพร้อมกับเจ้า ลู่เจี้ยเผชิญหน้ากับสายตาที่แหลมคมดั่งมีดของนางทันใดนั้นก็ยิ้มออกมาหลีเอ๋อคงไม่รอให้ถึงวันนั้น หลีเอ๋อ เจียงหลียิ้มเล็กน้อยรอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความหยอกล้อและความประชดประชันเรียกข้าว่าท่านอา ด้วยคำพูดยั่วยุของสาวน้อยลู่เจี้ยหลุบสายลงแต่กลับยังคงพูดตามที่นางบอกขอรับท่านอา การที่เขายอมทำตามยิ่งทำให้เจียงหลีโกรธเข้าไปอีก ลึกๆก็กลัวว่าจะควบคุมตัวเองไม่อยู่แล้วทำร้ายเขาเจียงหลีแสดงความไม่พอใจออกมาใช้แรงสะบัดคางของเขาทิ้งแล้วหันตัวเดินออกไปจากห้องนอนของเขาอย่างเร็ว จ้องมองด้านหลังของนางดวงตาที่กลอกไปมาของลู่เจี้ยค่อยๆกลับมาสงบนิ่ง ในห้องเงียบมาก ทันใดนั้นร่างเงาก็ปรากฏออกมายืนอยู่ด้านหลังของลู่เจี้ยมองเจ้าของตัวเองด้วยความสับสนนายน้อยทำไมถึงได้เป็นทุกข์เช่นนี้ ลู่เจี้ยยิ้มเล็กน้อยยังมองมองไปทางที่เจียงหลีจากไปพูดเบาๆว่านางต้องมีฐานะที่สูงกว่าคนอื่นระดับหนึ่ง เงาเงียบไปได้แต่ลอบถอนหายใจ เจียงหลีกลายเป็นลูกสาวบุญธรรมของนายท่านตระกูลลู่แล้วหรือ ถ้าเรื่องนี้แพร่สะบัดออกจากตระกูลลู่ไปยังไม่ต้องรอให้ผู้คนสืบหาจุดประสงค์แอบแฝงอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญกว่าก็คือดึงดูดความสนใจของทุกคน หลักฐานการวางแผนลอบสังหารของราชสำนักได้ปรากฏแล้ว หลังจากลู่ซิ่งเฉาและภรรยาถูกประหารไป สี่สิบสอง วันราชวงศ์โฮจิ้นตกอยู่สถานการณ์คับขันวันที่ สี่สิบสอง ทุกที่ลุกเป็นไฟตระกูลลู่ที่อยู่เขตซูหนานในแดนไกลหลักฐานการทำผิดของลู่อ๋องที่มู่เจิ้งเฟิงฮ่องเฮ่องเต้แห่งราชวงศ์โฮจิ้นและต้าฉินสมคบคิดกันใส่ร้ายได้ถูกตระกูลลู่นำมาเปิดเผย จดหมายที่ตอบกลับกันไปไปมามาแผนการร้ายในแต่ละครั้งข้อตกลงเบื้องหลังความไม่พอใจของราชวงศ์ที่มีต่อตระกูลลู่ จนกระทั่งผู้นำเป่ยฝางที่นำเหล่าเทียนเจียวมากมายไปในตอนแรกรวมทั้งคนที่ช่วยเหลืออยู่ในนั้นสองสามคนล้วนแต่ถูกจับกุมหมดในตอนนอที่หลักฐานที่แสดงว่าการกระทำผิดได้ถูกเปิดเผยออกไปคำสารภาพของพวกเขาก็ถูกเขียนคัดลอกไว้มากมายหลายชุดถูกโปรยไปทั่วทุกเขตการปกครองในโฮจิน ในตอนที่หลักฐานปรากฏหลังจากที่ข่าวลือกลายเป็นเรื่องจริงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังไปทั่วทั้งโฮจิน พวกเขาคิดไม่ถึงว่าฮ่องเต้ของตัวเองกษัตริย์ของตัวเองจะสมคบคิดกันกับประเทศศัตรูใส่ร้ายขุนนางที่จงรักภักดีและทำข้อตกลงแลกเปลี่ยนที่ชั่วร้าย ราชวงศ์โฮจินจะพังทลายลงแล้ว ตระกูลลู่แห่งเมืองซูหนานกลายเป็นแบบอย่างแห่งความเป็นธรรมเป็นแบบอย่างของการใช้กำลังทหารเข้าปราบเป็นแบบอย่างของการล้างแค้นการชูธงในเมืองซูหนานก็สามารถนำกองกำลังสนับสนุนมาได้จากทุกทิศทาง เป็นรูปแบบที่มีแนวโน้มไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งอย่างสมบูรณ์ตั้งแต่เริ่มต้น เจ็ดวันต่อมาเป็นวันครบรอบวันตาย สี่สิบเก้า ของลู่ซิ่งเฉาและภรรยาซ่างตูได้กลายเป็นเมืองที่โดดเดี่ยวไร้การสนับสนุนเหลือเพียงผู้ภักดีในราชวงศ์บางคนเท่านั้นที่ยังดื้อดึงต่อต้าน ในวันนี้ในฐานะที่ลู่เจี้ยเป็นลูกชายคนโตของลู่ซิ่งเฉาและเป็นนายน้อยตระกูลลู่ จึงได้ขึ้นหอคอยที่สูงที่สุดในเมืองซูหนาน ด้านล่างหอยมีกองกำลังปฏิวัติยืนอยู่แน่นไปหมด และในวันนี้คนทั้งใต้ล่าถึงได้เห็นอย่างชัดเจนว่าคนที่สง่าผ่าเผยที่สุดในใต้ล่าแท้จริงแล้วมีลักษณะเป็นอย่างไร สง่าผ่าเผย สง่าผ่าเผยจริงๆในวินาทีที่ลู่เจี้ยเดินออกไปทั่วทั้งผืนแผ่นดินเงียบลง ราวกับทุกสิ่งทุกอย่างหยุดนิ่งเพื่อเขา เจียงหลีเป็นลูกสาวบุญธรรมของตระกูลลู่ขณะนี้ยืนอยู่ข้างๆลู่ว่างชวนเจียงห้าวก็อยู่ตัวติดอย่างกับองครักษ์อย่างไรอย่างนั้นยืนปกป้องอยู่ด้านหลังของนาง นางเงยหน้ามองไปที่ชายผู้นั้นด้วยสายตาแวววาวสีหน้าดูสลับซับซ้อนนางเดาแผนการร้ายของราชวงศ์โฮจิ้นออกแล้วและก็เดาใจที่ทรยศของตระกูลลู่ออกและยิ่งเดาจุดจบของโฮจิ้นได้แต่อย่างเดียวที่เดาไม่ออกก็คือใจของลู่เจี้ย นางมีลางสังหรณ์ที่ไม่อยากจะเชื่อนางรับรู้ได้ว่าลู่เจี้ยกำลังจัดการงานศพกำลังจัดการทุกอย่าง ขอคารวะนายน้อยลู่ ขอคารวะนายน้อยลู่ เสียงร้องเรียกดังก้องราวกับเสียงฟ้าร้อง คนทั้งหมดด้านล่างหอยล้วนแต่คุกเข่าลงกับพื้นข้างหนึ่งแล้วก้มหัวลงต่อหน้าลู่เจี้ย ทุกท่านโปรดยืนขึ้นเสียงของลู่เจี้ยดังมาจากที่สูง เสียงนี้เหมือนกับลมที่เย็นสบายอย่างไรอย่างนั้นแต่กลับเข้าไปถึงจิตใจทุกคนและในตอนนี้ผู้คนก็ตกใจเพิ่งรู้ว่านายน้อยผู้ร่างกายอ่อนแอในข่าวลือเหมือนว่าจะไม่ใช่คนหน่อมแนมเลย นอกจากหน้าตาที่งดงามก็ไม่มีอะไรแล้วจริงๆงั้นหรือ ลู่เจี้ยค่อยๆคลี่จดหมายคำกล่าวอาลัยคนตายที่เขียนเสร็จแล้วในมืออ่านเนื้อหาในนั้น ฮ่องเต้มีความผิดประการแรกคือระแวงขุนนางอย่างไม่มีสาเหตุประการที่สองคืออาศัยความระแวงวางแผนสังหารลู่อ๋องประการที่สามคือใส่ร้ายและฆ่าเทียนเจียวของประเทศเราประการที่สี่คือไม่ไต่สวนแต่ลงโทษลู่อ๋องแห่งตระกูลลู่เลยทันทีประการที่ห้าคือเหยียดหยามศพของลู่อ๋องและภรรยาเพื่อระบายความเกลียดแค้นในใจประการที่หก ข้อเท็จจริงที่ได้กระทำผิดถูกลู่เจี้ยพูดออกมาเป็นข้อๆไม่มีใครคาดคิดว่าคำกล่าวอาลัยคนตายฉบับนี้เป็นคำกล่าวประณาม เฮ่อเหลียนเฟิงผู้ที่เคยเป็นท่านเจ้าเมืองของเมืองซูหนานมาก่อนก็ยืนอยู่ข้างล่างเหมือนกันเงยหน้ามองชายที่สง่างามราวกับเทพที่ถูกลงโทษให้มาอยู่บนโลกมนุษย์อย่างไรอย่างนั้นถอนหายใจในใจราชวงศ์โฮ่จิ้นจบสิ้นแล้วฝ่าบาทก่อกรรมไว้มากก็ต้องรับผลกรรมที่ทำไว้ เพราะกลัวว่าจะถูกเปิดโปงจับกุมเทียนเจียวมากมายที่ไม่มีความผิดประการที่เจ็ดคือฆ่าคนบริสุทธิ์เพียงเพราะผลประโยชน์ของตัวเองทำให้คนในโฮ่จิ้นหวาดกลัวนี้ก็คือความผิดทั้งเจ็ดข้อฮ่องเต้ไร้ซึ่งคุณธรรมไม่คู่ควรแก่การเป็นกษัตริย์ฆ่าคนของตระกูลลู่ปฏิบัติตามลิขิตแห่งสวรรค์ทำให้ประชาชนกล้าหาญที่จะปราบทรราชคืนท้องฟ้าที่สดใสให้แก่ประชาชน ลู่เจี้ยไม่ได้อ่านคำกล่าวประณามนี้ตามตัวอักษรมากเกินไปคำพูดของเขาเข้าใจง่ายมากเข้าใจง่ายจนชาวนาผู้หญิงและเด็กที่ไม่มีความรู้ก็เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ก็เป็นเพราะฟังออกนี้เองคำกล่าวประณามนี้ถึงไม่ตกหล่นเลยสักคำด้วยความเร็วที่น่าหวาดกลัวถ้อยคำเหล่านี้ได้แพร่กระจายไปทั่วโฮจิน ในตอนที่เนื้อหาของคำกล่าวประณามไปถึงพระราชวังสร้างตูมู่เจิ้งเฟิงโกรธจนเกือบจะพังพระราชวัง ลู่เจี้ยมู่เจิ้งเฟิงตะโกนเสียงดังตาแดงหน้าเขียวไอตระกูลลู่ไอเจ้าลู่อ๋องไอเจ้าลู่เจี้ย จนถึงตอนนี้เขาเพิ่งจะรู้ว่าศัตรูของเขาคือตระกูลลู่เดิมไม่ใช่ลู่ซิ่งเฉาแต่เป็นนายน้อยคนนั้นที่ป่วยและอ่อนแอที่เขาดูถูกศัตรูที่แท้จริงของเขาคือลู่เจี้ย
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ